เพจ Dire Wolf อีกครั้งหนึ่ง นะครับ หลังจากที่ครั้งที่เราฆ่าม็อกราชาโลหิตไปได้ นะครับ เราก็ลองไปตี มาเลเนียก็สู้ไม่ได้นะครับ ลองไปตีสองมังสาเทพ ก็สู้ไม่ได้นะครับ ก็เลยมาทำ quest เอ็น พี ซี กันต่อดีกว่า นะครับ วันนี้เราจะมาทำ quest เอ็น พี ซี นี่ครับ นี่บล็อกอะมนุษย์นะครับ เริ่มต้นเนี่ยบล็อกเนี่ยเหมือนเขาจะเป็น เป็นตัวอะไร <laughs> เป็นตัว หนูหรือเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ตอนแรกเลยอะตอนแรกที่เราขึ้นมาตรง แถวๆตรงนี้มั้ง นี่นี่นี่แถวๆนี้แล้วเราก็จะได้ยินเสียงคนคนให้ช่วยนะครับ แล้วพอเรากิ้งไปกิ้งมามันจะเป็นผ้า เอ่อมันจะเป็นตัวของต้นไม้สักต้นหนึ่งเรากิ้งไปชนเขาเขาก็จะเกิดออกมานะครับแล้วเราก็ไปทำ quest เข้ามาจนน่ะมาเจอตรงนี้แหละนะครับ
Oh. You. Oh.
อันนี้นะครับก็คือก่อนที่เราจะสู้เขาเนี่ย เอ้ย ก่อนที่เราจะช่วยเขาทำ quest เนี่ยเราจะต้องมาที่ ตรงนี้ก่อน นะครับถ้ำชายฝั่งนะครับผมเราสามารถวิ่งมาได้จาก ตรงนี้นะครับ เนี่ยวิ่งมาตรงนี้แถวๆตรงนี้แหละ เนี่ยวิ่งลงมานี่ วิ่งลงนี่ลงนี่เสร็จขึ้นนี่แล้วลงนี่เลียบชายฝั่งมาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอม็อกนอนเจ็บอยู่นะครับม็อกเขาก็ นะครับจะมานอนเจ็บอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเข้าไปใน dungeon นี้นะครับ เหมือนเข้าไปตีบอสใน dungeon นี้ ให้ตาย นะพอตีบอสใน dungeon นี้ตายเนี่ยเขาจะให้เข็มเย็บผ้ามา
Oh. Oh.
นะครับ เราก็เอาเข็มเย็บผ้ามาให้ม็อกนี่เลย
Wait, you got it back for me.
อื
My sewing needle.
ม จะไปเอาคืนมาให้ข้าเหรอ ใช่ข้าไปเอาคืนมาให้ ทำไม ข้ามันคนดีไง อย่าถอดใจ
<sighs> What made you go and do a thing? My mum was a seamstress,
โอ
and that sewing kit was
้ แม่เขาเป็น ช่างเย็บผ้า
all I had to remember her by.
นี่ คือของดูต่างหน้าของแม่ เขา
I always wanted to be just like sweet old mum.
นะครับเขาก็อยากเป็นเหมือน แม่ อยากเป็นช่างเย็บผ้าเหมือนแม่
Then I...
เลยไม่อยากตายไปทั้งอย่างนี้
You're very kind. I always wanted to be a seamstress like...
ข้าดีใจเหลือ เกินข้าอยากเป็นช่างเย็บผ้าเหมือนท่านแม่
Then I suppose...
เลยไม่อยากตายไปทั้งอย่างนี้
Thank you're very kind. I always wanted to be a seamstress like, like my mum.
เอ่อ อือ ฮึ
Then I suppose I... I can't just curl up.
อืม อืม แล้วไงต่อ
Thank you're very... I always want...
ไม่อยากตายไปทั้งอย่างนี้แล้ว เอ่อ ลอง reset พรดู โอเค พอ reset พรแล้วเขาจะหายไปแล้ว เขาหายไปไหน ก็ไม่มีใครรู้ได้ เขาหายไปตรงไหนวะ เขาหายไปตรง ทะเลสาบลิออเนีย เขาหายไปตรงไหนอ่ะ เขาหายไปตรงไหนอ่ะ เขาหายไปตรงนี้เปล่า เขาหายไปตรงที่เดียวกับที่เราเจอไฮยีต้า นะครับ เดินมาเลย เขาอยู่ตรงนี้ ข้าอยู่ตรงนี้ ข้าอยู่ตรงนี้ เจ้าอยู่ตรงไหน ฮัลเลเจ้าอยู่ไหนเนี่ย อ่าโอเค เขาว่าไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
Good to see you, Master.
ไม่เจอกันนานเลยครับนาย
Do you remember me?
ท่านจำได้หรือเปล่าข้าอามนุษย์บล็อก นาย
Bok that you helped me before
จำได้
and retrieved my sewing needle.
ท่านเคยช่วยข้าเอาเข็มปะ
Please, Master, allow me to serve you as I can't make nothing from scratch, but
ของข้าคือ ข้ายังทำเสื้อผ้าขึ้นมาใหม่ ไม่ได้แต่ถ้า
I'm happy to make adjustments to your garments.
เป็นการปรับแก้เสื้อผ้า บอกมาได้ทุกอย่างเลย หรือว่า
Master, do you ever make adjustments to you? I would, well, rather you let me do the job when possible. I don't ask anything in return, you know, and, well, I am your personal se-
เขาขอเป็นช่างเย็บผ้าของเรา อืม อืม อ่ะ ไป
Oh, go, please do be...
ไม่ไปแล้วเหรอ ใช่ดิ เราก็จะไปแล้ว แต่เจ้าอ่ะ เจ้าอ่ะจะไปไหนต่อ เจ้าอ่ะ ข้าจะไปแล้ว เจ้า เจ้าจะไปไหนต่อ เดี๋ยวขอลองดูก่อน โอเค ยังอยู่เหรอ อยู่มาลีสักที
Bok the seamster, are you ready to make... Oh, go...
อืม ข้าจะไปแล้ว เจ้ายังไม่ไปเหรอ โอเค เจ้ายังไม่ไปวะ เจ้ายังไม่ไปแล้วข้าจะไปได้ไง เจ้ายังไม่ไป อ่ะ ข้าลองไปก่อนแล้วกัน นะครับ เราจะมาที่ตรงนี้ต่อนะครับผม ทิศประตูทางทิศตะวันออกของเลยาลูคาเลีย นะครับ ถ้าหากว่าใครผ่าน quest เรนาร่าแล้วเนี่ย มันจะมีทาง warp มาตรงนี้นะครับ warp มาโผล่ตรงนี้เลย เราก็ warp มาตรงนี้เลย นะครับ เป็นที่ต่อไปที่ ม็อกเขาน่าจะมานะครับ มาถึงแล้วเนี่ย ม็อกเขาชอบหายตัว เราต้อง warp ซ้ำอีกสักที โอเค ม็อกเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเราก็คุยกับเขาสักหน่อย
Boc the seamster, are you so ready to make adjustments to your garment?
บอกช่าง เย็บผ้า เรื่องกับแบบแค่เสื้อผ้าบอกข้าไปทุกอย่างเลย
Master,
โทษที
your wardrobe includes the garb of the old demigods,
เสื้อผ้าที่อยู่ บาง บางตัวเป็นเสื้อเก่า ของพวกมนุษย์ครึ่ง
and I'm afraid I can't make adjustments to them.
เทพ เลยปรับแก้ให้ ไม่ได้ ท่านแม่ เคยเล่าให้ข้าฟังว่าถ้า
My word, a royal seamster would do them up in a jiffy.
เป็นช่างเย็บ ผ้าของราชวงศ์แล้วก็
Just wait, Master.
เรื่องแค่นั้นนะของง่ายๆในท่านสัก วันข้าก็อยาก
Before long, I'll be that good too.
เป็นแบบนั้นบ้าง เราก็มีเข็มเย็บผ้าทองแล้วเรา ก็ให้เขาไปเลยแล้ว
Is that a gift for my undeserving self?
กัน เออเอาไปเถอะข้าก็ไม่ได้ใช้หรอก
Thank you kindly. But what on earth could it...
มันคืออะไร โอ้
Oh,
โอ้
amazing!
สุดยอดไปเลย
I've never seen a golden needle.
เข็มเย็บผ้าทองคำ ข้าเพิ่งเคยเห็น
Not in all my life. With a spectacular royal crest to boot.
แต่มีตาราชวงศ์สวยสดงดงาม ด้วย
Are you certain that this is for me?
ให้ข้า น้อยจริงๆหรือครับ
Oh,
อ๋อ
I can hardly believe it.
สุดยอดไปเลย โอ
Have faith in me, Master.
้ ข้าแบบไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
I'll polish my craft enough that I deserve this golden gift.
ข้าข้าจะเป็นช่างผู้ ยิ่งใหญ่ ข้าจะเป็น ช่างเย็บผ้าผู้ยิ่งใหญ่
I'll be the golden seamster, Boc.
ให้สมกับ ที่ท่านมาให้ ข้าคือบล็อก
Now I'll be able to sew anything.
ผ้าเย็บผ้าทองคำ
Even the threads of the demigods.
ฮะ อุ้ย มันเป็นหัวโลนได้ด้วยวะ
Do you think that Mum would be pleased if she knew
ท่านคงปัง ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับ ท่านแม่ใช่ไหมครับ
that I'm as good as any royal seamster now?
ข้าไม่แพ้ช่างเย็บ ผ้าของราชวงศ์
Oh, it's still not enough.
แล้ว
I need to learn how to sew from scratch like her.
แต่ก็ยัง ไม่ได้ ข้าต้องทำเสื้อผ้าใหม่ให้เหมือนท่านแม่ก่อน
Please do.
อ่าเหมือนตอนแรกเนี่ยเราเอาเข็มเย็บผ้ามาให้เขานะครับที่เขาโดนขโมยไปนะครับแล้วเขาก็ออกไปฝึกปือวิชาเรียกว่าฝึกฝนวิชานะครับพอฝึกฝนวิชาการเย็บผ้าเสร็จเนี่ยเขาก็เลยนะครับมารอเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาไปฝึกวิชามาเสร็จแล้วเนี่ยแต่ว่ามันทำไมครับแต่ว่ามันก็ยังปรับแก้ชุดเราบางตัวไม่ได้นะครับเช่นเป็นชุดของราชวงศ์เขาก็เลยอยากให้เราเอาเข็มทองนะครับเข็มทองซึ่งซึ่งเข็มทองเนี่ยเราได้มาตรงนี้ครับตรงโบสถ์ผูกชะตานะครับเหมือนเขาจะมอบเข็มทองให้โบสถ์ผูกชะตาก็คือโบสถ์ที่เราไปเผลอไปฟัน เอ็น พี ซี แล้วเราก็ต้องมาขอไถ่บาปคืนตรงนี้นะครับเขาให้เข็มทองมาแล้วก็เอาเข็มทองมาให้น้องม็อกตรงนี้นะครับน้องม็อกก็แบบเหมือนรู้สึกปลาบปลื้มใจเรามากนะครับปลาบปลื้มใจเราแบบอย่างสุดซึ้งเราก็ยังไม่ยอมจะไปไหนด้วยนะครับม็อกเขาก็ได้แบบเดินทางนะเนี่ยเดินทางจากตรงนี้นะครับเดินทางมาเย็บผ้าให้หมู่บ้านแถวนี้นะครับเดินทางมาเย็บผ้าจนขึ้นไปแท่นยกใหญ่เด็กตัดนะครับไปเย็บผ้าให้ใครไม่รู้นะครับไปเย็บเสร็จปุ๊บก็ยังไงไปเย็บเสร็จปุ๊บก็มีคนโทรมาก็เดี๋ยวปิดเสียงไปก่อนไง อ่านะครับ ทีนี้นะครับม็อกเขาก็จะทำไงเขาก็เดินทางเย็บผ้า ทั่วทุกทิศสานุทิศเดินมาถึงแท่นยกใหญ่เด็กตัดนะครับขึ้นมาได้ไงก็ก็ไม่รู้ เรายังต้องมีตาขึ้นมาเลยม็อกเขาก็เดินขึ้นมาไง เดินขึ้นมาปุ๊บยังไงต่อครับแล้วเขาก็มารอเราอยู่ตรงนี้ไง สามแยกสามแยกถนนเด็กตัด อืม เออที่รับสูงอ่าวตัดนะครับ ปุ๊บแล้วม็อกเขาชอบอย่างเงี้ยเขาชอบให้รีก่อน สักทีหนึ่งอ้าวเขาถึงมาใหม่ มาอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วแล้วยังไงต่อครับแล้วก็คุย ต่อเหมือนเดิม
Boc the Seamster, at your service, master.
ข้าคือบล็อกช่างเย็บ ผ้า
Ready to make adjustments to your garments.
เรื่องการปรับแก้เสื้อผ้าบอกข้ามาได้ทุกอย่างเลย ก็แสดงว่าเขาเนี่ย น่าจะไป นะครับ ฝึก วิชาการเย็บผ้ามาแล้ว
Master, may I ask you something?
แต่เขาก็ยังมีเรื่องอยากขอร้องเราเรื่องหนึ่ง
Would you mind if I called you Lord?
โอ้โหขอเรียกท่านว่าราชาของข้าได้ ไหม
I heard that you and the other Tarnished seek the throne of the Elden Lord.
ข้าได้ยินมาว่าผู้มัวหมองอย่าง ท่าน หวังขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดนใช่แต่ข้ายัง
Well,
สู้ใครเขาไม่ได้เลย
I know that you will be the one,
เจ้าคิดว่าข้าจะได้เป็นราชาหรือเนี่
and you'd make just the manner of kind-hearted lord that I'd wish for.
ย ข้าขอ ภาวนา
So please,
ให้คนใจดีอย่างฉันได้ขึ้น เป็นราชาเพราะ
if you would,
ฉะนั้น
allow me to call you Lord.
ได้โปรดให้ข้าเรียกท่านว่าราชาของข้าเถิดครับ อืมมันจะดีแล้ว อืมก็ก็ได้อะยอมก็ได้อะ
You don't say. Thank you. Thank you.
จริงเหรอครับ
My lord, my lord,
ขอบคุณมากราชาโอ้
my lord.
ราชาของข้า
Please become Elden Lord.
ได้โปรด
And please let I, Boc the Seamster, remain at your side.
ขึ้นเป็นราชา แห่งเอลเดน และให้บล็อก ช่างเย็บผ้าอยู่เคียงข้างท่านตลอดไปด้วยเถิด โอเค
Going already, my lord.
จะไปแล้วสินะครับ
Please do be safe on your journeys.
ไปแล้ว ไปแล้วโอ้โห ดูท่าเขานะครับ ท่าเขาก็คือก้มลงกราบเราแบบ คือแบบเห็นว่าเราเป็นราชาของเขาจริงๆแต่ดูแววตาของเรา นะครับจะให้ดู แววตาเราเฮีย นี่หรือ ราชาของเจ้า ดู ดูหน้าข้าอีกทีเถอะ นะแล้วเห็นดาบไหม ดาบนี่แดงเถือกเลยดาบอาบเลือดมาตาก็ <laughs> ไม่ ตาก็สะส้มเลยสะเหลืองเลย นี่หรือราชาของเจ้าข้าให้พูดอีกที
Bock the Seamster at your service, my lord.
โอ้โหราชาของ ข้าจริงด้วย
Ready to make adjustment. Going already, my lord.
โอ้โห
Please do.
สุดยอด นะครับแล้วเราไงต่อครับแล้วเขาก็จะเดินทาง เย็บผ้าต่อ ครับ เขาก็จะเดินทางไป เดินทางฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยเดินไปเย็บผ้าเย็บผ้า เย็บ เย็บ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 ผ้าวนขึ้นมาเย็บผ้าให้อี ตัวของหมู่บ้านกังหัน นะครับเสร็จแล้วมอเขาก็เดินทางมา ระหกระเหิน เดินทางมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วเขาก็มาเย็บผ้าให้พ่อค้า นะครับผู้ละทางโลกแล้วเขาก็เดินมาตรงนี้ เดินมา ตาม ฝึกวิชาเย็บผ้าต่อ นะครับแก่นแท้ นะครับเดินมาฝึกวิชาเย็บผ้าจนถึงตรงนี้ครับ กำแพงปราสาทนครหลวง คือคือเดินเย็บผ้ามาโคตรไกล มาที่ไงครับ มาที่ตัวของของนครหลวงเรนเดล แล้วมอเขาก็เป็นยังไง มอเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ เขาก็ชอบแบบหลบๆซ่อนๆ ครับมาใหม่ม็อกมาแล้วนะครับ อ่ะเขาอยากให้เราช่วยอะไรอีกมา
Bock the Seamster, at your ready to make a jump.
ท่านเห็นแล้วใช่ไหมคืออะไรวะ เคยคิดใหม่ดีกว่า
Have you ever wished you might be born again?
เคยคิดอยากเกิดใหม่ไหมครับ
Well,
เลนนาร่า
they say that Renala of Raya Lucaria
แห่งเลยาโลคาเลีย
has the power to help people be reborn.
มีพลังกับชาติมาเกิด
Oh.
อืม
Me?
เจ้า
Reborn? Oh, look at me.
หรือ
When you're this ugly.
ก็ข้าใส่จะอัปลักษณ์
Being reborn, it would hardly make a difference, I'm afraid.
ต่อให้เกิด ใหม่คงไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก
My lord, did you see it?
อืม ราชาของข้าท่านเห็นแล้วใช่ไหมพฤกษาทองพฤกษาทองนั่น
The herb tree. I, oh, I don't really have the words for this, but I was so,
ข้าพูดไม่ถูกเลย มันเจิดจ้า
so dazzled, I felt something stir in my breast.
เจิดจ้าเสียเหลือเกิน โอ้แสงมันช่างจ้าเสียเหลือเกิน ข้า ประทับใจยิ่งนัก
The Erd tree is waiting for you, my lord.
ราชาของ ข้า
I know it, I do.
พฤกษา ทองกำลังรอท่านอยู่
I feel it in my bones.
ข้ารู้ชัดเพียงเท่านี้
Oh, please, take the throne of Elden, my lord.
โปรด ได้โปรดขึ้น เป็นราชาแห่งเอลเดนเถิด อืมออกก่อน
Going already? Please do.
อันนี้เนี่ยนะครับ เหมือนเราจะสามารถ จบ quest ของม็อก ได้สองอย่าง นะครับ มันจะจบ quest ได้สองอย่าง นะครับ หนึ่งเลย นะครับ หนึ่งเลยคือ หนึ่งเลยก็คือเราเนี่ยจะ ใช้ไอ้เสียงพูด นะครับ อ่า อันนี้คือคือเราสามารถจบ quest ม็อกได้สองอย่าง หนึ่งคือฟันม็อกตายไม่ใช่นะครับหนึ่งคือ เราใช้ item เป็น key item ที่ชื่อว่า ไม่ใช่ key item เดียว เป็นของที่ชื่อว่า นี่เป็นของที่ชื่อว่า เป็นหัวเป็นเสียงเจ้าช่างงดงาม นะครับ ถ้าหากว่าเราเปล่งเสียงเจ้าเจ้าช่างงดงามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครื่องเครื่องปั้นดินเผารูปร่างคล้ายหัวของอมนุษย์ นะครับส่งเสียงพูดว่าเจ้าช่างงดงาม ก็คือหัวเนี่ยครับมันรูปร่างคล้ายศีรษะของ แม่ของม็อก นะครับ แม่ของม็อบ นะครับซึ่งถ้าหากว่าเรากดเสียงนี้ไปเนี่ย ม็อบเนี่ยเขาจะ เขาเรียกว่า เขาจะ ได้รับคำชื่นชมนะครับเขาจะคิดว่าเขาได้รับคำชื่นชมจากแม่ และเขาก็จะไม่ไปเกิดใหม่ นะครับ เนี่ยคือ
Bock the seamster, ready to make.
ณตอนเนี้ย คือเขาอ่ะไม่ ไม่ไม่ชอบหรือว่าไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเอง นะครับ เขาก็เลยอยากจะเกิดใหม่ นะครับโดยที่เราเนี่ยสามารถมอบยาตัวอ่อนให้เขาได้ ซึ่งถ้าหากว่าเรามอบยาตัวอ่อนให้เขาเนี่ย เขาก็จะ
Going when you're ready, my lord.
เขาก็จะไปโผล่ที่ในวิทยาลัยตรงนี้นะครับคือเขาเนี่ยจะจะเดินทางมาเกิดใหม่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่า เวทการเกิดใหม่ของเลนาร่าราชินีจันเพนเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ นะครับการที่ ม็อบม็อบเนี่ย มอดชื่ออะไรวะม็อบ มันชื่ออะไรวะเนี่ย อ่านยากเหลือเกิน
Bock the seamster at your service.
บล็อกเออ การที่บล็อกเนี่ยเขาเขาไปเกิดใหม่เนี่ยเขาก็จะได้ หน้าตาที่คล้ายคนจริงๆแต่ว่า การเกิดที่ไม่สมบูรณ์ครับสุดท้ายแล้วม็อกก็อาจจะ เสียชีวิตได้ นะครับผมก็เลยอยากจะจบ quest ด้วยการที่ให้เขาอยู่ตรงนี้ คืออย่างไงดีวะ อันเนี้ยคือมันคล้ายๆกับมันเป็นการ หลอก เป็นการหลอกเขานะครับโดยเอา นะครับ หัวศีรษะอมนุษย์เนี่ยมาใส่ แล้วก็บอกว่าเขาช่างงดงามแล้วเขาก็จะยอมรับในตัวตนของเขานะครับเพราะว่าเสียงที่เปล่งออกมาเป็นลักษณะเหมือนกับเสียงแม่เขาเลย นะครับ เขาจะอยู่เย็บผ้าให้เราตรงเนี้ยไปตลอดกาล หรือสองคือให้เขาได้ไปเกิดใหม่ ให้เขาได้ไปเกิดใหม่นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาอยากจะเป็น แล้วก็ตายไปหรือสามฆ่าทิ้งเลยได้ไหมเนี่ย หรือว่าสามคือเราก็ฆ่าเขาด้วยน้ำมือของตัวเราเอง ยังไงดีวะ เลือกยากจัง เลือกยากจัง แต่เขาอยากเกิดใหม่ แต่แต่ คือเลือกยากมากเลยนะครับคือตัวเขาอยากเกิดใหม่แต่เขาไม่รู้ว่า คาถาของ เรนาร่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ นะครับซึ่งการที่เขาไปเกิดใหม่เนี่ยมันทำให้ เขาอาจจะเกิดได้ไม่สมบูรณ์แล้วเขาก็อาจจะตายไปได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเลือกให้เขาอยู่ตรงนี้เขาก็จะไม่ตาย และเขาก็จะ ยอมรับนะครับ ร่างของตัวเอง ผมขอเลือกอันนี้แล้วกันวะ อยากให้เขาอยู่ตรงเนี้ย อืม คือผมว่าจะส่งเสียงพูดเจ้าช่างงดงามแล้วฆ่าเขาทิ้งอะ อย่างน้อยก็ให้เขาตายไปกับการที่ยอมรับตัวเองดีกว่าไปเกิดใหม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ ม็อบ ข้าขอโทษ
You're beautiful. You're beautiful.
Bok the scene ready to make a just.
อ้าวได้ยินเสียง แล้ว
Did I just hear my mum speaking?
อืม
Thank you very much. Mum was always the only one who said I was beautiful. And now, my dear Lord, let me hear her voice. Oh, please, if I may dream just once, do you feel the same way my mum did, my lord? Do you think I'm beautiful despite these looks?
อือหือ ใช่แล้ว
Oh,
ทั้งที่เจ้าหน้าตาอย่างนี้ข้าก็ยังบอกว่าเจ้า
my lord, my dear lord,
โอ้
I, Boc the Seamster, am
อ่า
forever in your service.
โอเค
May the throne of Elden Lord be yours.
ขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดน โอเค
You're going already, please.
นะครับ ม็อบก็จะอยู่รับใช้เราตรงนี้ ตลอดไปม็อบ ถ้าข้าบอกว่าข้าขอโทษล่ะ เจ้ารู้แล้วใช่ไหม ว่าราชาของเจ้าน่ะ มันช่างโหดร้ายถึงขนาดไหน เจ้ารู้แล้วใช่ไหม ว่าราชาของเจ้านั้น มันช่างใจบาปหยาบช้า เจ้าช่วยตายให้ข้าได้หรือไม่ ม็อบ เจ้าช่วยตายให้ข้าได้ไหม อืม อืม เจ้าช่วยตายให้ข้าได้ไหมโอเคนะครับ quest ม็อบก็น่าจะเสร็จ นะครับเรียบร้อยตามนี้เราไม่ได้ให้หยาตัวอ่อนเขาไปเกิดใหม่นะครับเพราะว่าการเกิดใหม่ของเลนาร่าเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็การที่ม็อบไปเกิดใหม่เนี่ย อาจจะเสี่ยงนะครับทำให้ม็อบเขาเสียชีวิตหรือว่าตายได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมเลยว่าอยากจะเลือก หนทางไหน ถ้าหากว่าเราส่งเสียง นะครับ แม่ของเขาให้เขาได้ยินเขาก็จะยอมรับ นะครับตัวเองที่เป็นอยู่ตอนนี้ และใช้ชีวิตเป็นช่างเย็บผ้า ให้กับเราต่อไป หรือสองคือให้เขาไปเกิดใหม่ ตามที่เขาอยากจะเป็น แล้วก็ ตายไปหรือสาม ท่านจะเป็นคนใจบาป ที่ฆ่าม็อบ ด้วยมือของท่านเองเออเออ เออ ราชาของข้า
I failed you.
ข้าน้อยไร้ความสามารถข้าน้อยขออภัยเย้
Please, for, for, forgive me.
เย้ โคตรเศร้าเลยวะ ม็อบ ที่ข้าทำไป เพราะว่า ข้าอยากให้เจ้า ได้ไปเจอกับ แม่ของเจ้า ที่มาตุภูมิ ข้าสาบานว่า ถ้าหากข้าได้ขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดนแล้ว ข้าจะทำลายอาณาจักรนี้ทิ้ง และฆ่าตัวตายตามเจ้าไป โธ่ บ๊อบผู้น่าสงสาร เดี๋ยวว่างั้นงี้เลยข้ายังจำชื่อเจ้าไม่ได้เลยชื่ออะไรบอสบ็อกบ๊อบ บ๊อบม็อบ <laughs> ชื่ออะไร ยังจำชื่อไม่ได้เลยโอเคแต่ข้าสัญญาว่า ถ้าหากข้าได้ขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดนแล้ว ข้าจะทำลายทุกสิ่ง ให้ย่อยยับ และข้าก็จะตายไปพร้อมกับที่แห่งนี้ เพื่อไม่ให้ใครได้เกิดอีก